ตัวฉันขอมอบบทกวีนี้ให้แก่สายลม แล้วก็ทุกๆท่านที่อยู่ณที่แห่งนี้นะ เจ้าเหล่าสหายเปี่ยมให้ใจนี้เข้าไป แล้วรอ รอจนกว่าสายลมพลิ้วไหว ปิดฝามันให้แน่นและตึง ให้ลมใต้นั้นโอบกอดดังลมเหนือที่คันหนึ่ง จะเป็นเช่นไรวายรสเลอค่านี้ ดังมอนสเตอร์เช่นกันคือสวรรค์ของน้ำกวีและพ้นใดนั้นที่ใช่มักไว้กัน ความประทานนี้นำกับดวงใจที่ท่านเชื่อมัน ใจกระหานจะพาปกป้องเหมือนฉันเคย เราจะฉลองไปกับสายลมโหมกระหน่ำเอ่ยเปลี่ยนเปรี้ยวให้เป็นหวาน เติมทางให้เต็มไว้ แล้วรอ รอจนกว่าสายลมพลิ้วไหว ใครรู้ว่าอะไรใส่ข้างในกันนะ จะเป็นข้าวสาลีหรือความรุ่งโรจน์กันล่ะ เมื่อเราเปิดออกมาจะมีกลิ่นใดกันนะ เมื่อกริ่งร้องดังมีอะไรนะนาภา เรารำร้องกึกก้องให้กับไว้ฉันดีนี้ดังเรารอ รอยามสายลมที่เต็มปรีหนใดสายลมจะไปยังวิหา บอกเรื่องราวแห่งพินเขียวให้หลับฝัน ทุกทุกครา